أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรอิบนุกะซีรเรายังอยู่ในเรื่องอะไรเรื่องอายะห์ที่เกี่ยวกับกิบละห์อยู่ นะครับกิบละห์หรือกิบลัตที่เราเรียกกันนี่แหละนะคือคือทิศทางที่เราจะ หันหน้าไปในตอนที่เราละหมาด นะครับในตอนที่แล้วนะครับท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรได้พูดถึงอะไร พูดถึงว่ากิบลัตของคนที่ ละหมาดซุนนะห์ ขณะที่อยู่บนพาหนะนะไม่ว่าจะเป็นหลังสัตว์ นะครับนะบนหลังอูฐหรืออยู่บนอะไร อาจจะอยู่บนเรือก็ได้อาจจะอยู่บนรถก็ได้นะที่ไหนก็ได้ก็บอกว่าถ้าละหมาดซุนนะห์เนี่ยหันไปทางไหนก็ได้เพราะว่าอัลลอฮ์บอกว่าอะไร บอกว่าฟะไอนามาตุวะลูฟะซัมมะวะจฮุลลอฮ์นะครับไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะจะไปเจอพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็มีบอกว่าอะไร บอกว่ามีชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อะไรไปอยู่ในที่มืดมองไม่รู้กิบลัตไปทางไหนนะครับนะต่างแต่ละคนในกลุ่มนั้นนะก็ก็เลยละหมาดหันไปคนละทางสองทางไม่ตามกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่า ทิศที่ตัวเองคิดเนี่ยถูก นะครับก็ไม่เป็นไรนะสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ก็ลงอายะนี้มาบอกว่าจะหันไปทางไหนละหมาดก็ใช้ได้หมด นะครับอ้าวเรามาดูอีกริวายะหนึ่ง นะครับริวายะต่อมานี่ครับจากท่านอับดุลลอฮ์ บินอามิดบินรอบีอะห์ บอกว่ากุนนามารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีไลลาตินซาดาอิมุสลิมะ นะครับอันนี้บอกว่าอะไรเป็นซอฮาบะห์ที่อะไรที่อยู่กับร่วมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคืนคืนหนึ่ง ที่อะไรที่มันมืด นะครับฟะนะซัลนามันซิลัน เราก็เข้าไปในที่พักที่พักที่หนึ่งหรือบ้านหลังหนึ่งฟะจาละรอจุลุ ยะคุซัลอะฮญาตฟะยะมะลุมัสยิดันยุศ็อลลีฟี นะครับแล้วก็อะไร ก็มีคนคนหนึ่งในกลุ่มที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ยก็ก็ไปเคลียร์พื้นที่ทำเป็นที่ละหมาดเอาหินมาเรียงเรียงเรียงทำเป็นเขต นะที่เอาไว้สำหรับละหมาด นะครับแล้วยังไงต่อ นะ ฟะลัมมาอัศบะฮนาอิซานะฮนุกอศศอลไลนาอะลาฆอยริลกิบละ นะก็คือไอตอนไปถึงนะกลางคืนก็นั่นแหละเอาจัดที่ระดับก็ละหมาด ละหมาดเสร็จตอนเช้ามาตื่นมาอ้าว เมื่อคืนละหมาดหันไปคนละทางนี่ไม่ได้ไม่ได้หันไปทางกิบลัตหันไปไม่ตรงกับกิบลัต นะหันไปทางอื่น ฟะกุลนายารอซูลัลลอฮ์ละกัดศ็อลไลนาไลละตนาฮาซิฮิลิฆอยริลกิบละ เราก็เลยไปบอกกับท่านรอซูลว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์เมื่อคืนเนี่ยที่เราละหมาดกันนะนะมันไม่ตรงกิบลัต ฟะอันซะลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ก็จึงทรงประทานอายะที่บอกว่าวะลิลลาฮิลมัชริกุวัลมักริบฟะไอนะมาตุวัลลูฟะซัมมะวะจฮุลลอฮ์อินนัลลอฮะวาซิอุนอาลีมก็คืออายะที่หนึ่งร้อยสิบห้านี่แหละที่เราอ่านกันมานะครับหลายตอนแล้วอัลลอฮ์ก็ประทานอายะนี้ลงมาเลยบอกว่าอะไรวะลิลลาฮิลมัชริกุวัลมักริบแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกก็เป็นอะไรเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น ฟะไอนามาตุวัลลู ไม่ว่าพวกท่านทั้งหลายจะหันไปทางไหน ฟะซัมมะวะจฮุลลอฮ์ ก็จะพบกับพระพักตร์ของอัลลอฮ์ก็คือใช้ได้ทั้งหมด นะครับอินนัลลอฮะวาซิอุนอาลีมแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงกว้างขวางทรงรอบรู้ นะครับ เสร็จแล้ววะกอลัลฮาฟิซอบูบักรฟีตัฟซีรฮาซิฮิลอายะห์นะครับท่านฮาฟิซอบูบักรได้ตัฟซีรอายะนี้อธิบายอายะนี้ นะครับ นะโดยโดยมีสายรายงานนี่ไปถึงในไปถึงท่านจาบิรบอกว่าอะไร กอละบะซัรรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะรียะตันกุนตะฟีกุนตุฟีฮานะครับบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยได้ส่งกองทัพกองทัพหนึ่งไปส่งกองทหารไปท่านไม่ได้ไปด้วย นะครับซึ่งฉันเนี่ยอยู่ในกองทหารกองนั้นแหละ นะ นะท่านจาบิรที่บอกว่าฉันเนี่ยอยู่ในกองทหารกองเนี่ยฟะอาซอบัตนา ซุลมัตซุลซุลมะตุนฟะลัมนะริฟุลกิบละ นะครับบอกว่าแล้วก็พวกเราไปประสบกับความมืดมิดมันมืดสนิทมันมืดชนิดว่าอะไรไอ้มืดที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่มืดแล้วก็มองบนฟ้าเห็นดาวเห็นเดือนอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่มืดเขาเรียกว่าไม่มืด นะครับแต่นี่มันมืดเพราะอะไรเพราะมันมีเมฆ อ่ะดาวที่เคยมองที่ใช้อะไรใช้ ใช้นำทางได้ในตอนกลางคืนที่เคยเวลาคนเขาคนโบราณเขาเดินทางเนี่ยเขาจะใช้ดวงดาวเนี่ยเป็นการบอกทิศได้มองไม่เห็นคืนนั้นปรากฏว่ามองไม่เห็น นะครับเราเราไม่รู้ว่ากิบลัตหันไปทางไหนฟะกอลัตตออิฟะตุนมินนากอดอารอฟนัลกิบละ แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยบอกว่าพวกเรารู้แล้วว่ากิบลัตไปทางไหน ฮิยาฮาฮุนา นะ บอกว่าเนี่ยมันอยู่ทางนี้แหละฟาซอลลูวะคอตตูคอตตอน พวกเขาก็จึงจึงละหมาดหันหน้าไปทางทิศที่เขาคิดว่านั่นแหละคือกิบลาแล้วก็ได้ขีดเส้นไว้บนทรายด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะเขาอยู่ในสังคม นะในพื้นที่ ในภูมิศาสตร์ที่มันเป็นทะเลทรายเพราะฉะนั้นเขาขีดเส้นนี่ง่ายมากนะเขาก็ขีดเส้นไปบนทรายเลย นะครับขีดเส้นทำเครื่องหมายไว้ว่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะว่าคืนเนี่ยตอนเนี้ยเราจะหันหน้าไปทางกิบลาทางนี้นะก็ขีดเส้นทำสัญลักษณ์ไว้ นะครับ เสร็จแล้วฟะลัมมาอัศบะฮูวะตอลาอะติชชัมส์นะครับ หลังจากที่อะไรเวลาเช้ามาถึงดวงอาทิตย์ก็ขึ้น อัสบะฮัตติลกัลคุตูตลิกอยริลกิบละก็แสดงให้เห็นว่าหรือปรากฏว่าอะไรไอ้เส้นที่ขีดขีดไว้เมื่อคืนเนี่ยตอนละหมาดหันหน้าไปทางเนี่ยมันไม่ได้หันไปตรงกับกิบลัตเอาละสินะฟะลัมมากอฟัลนามินซะฟารินาซะอัลนันนบีศ็อลลัลลอฮุซะอัลนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซะกัต นะครับและหลังจากที่เราเรากลับมาจากการเดินทางเนี่ยนะคือว่านบีส่งกองทหารออกไปนะก็ออกไปเสร็จแล้วเสร็จภารกิจก็กลับกลับเข้ามาก็อะไรเอาอะไรเอา เอาเหตุการณ์เนี่ยนะครับไปถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะว่าอะไรไอ้ที่ละหมาดไปนะมีอยู่คืนนึงมันมืดมากเลยพวกเราก็ไม่รู้ว่ากิบลัตไปทางไหนแล้วก็มีคนในหมู่พวกเราเองเนี่ยก็บอกว่ากิบลัตไปทางนี้เราก็ละหมาดไปทางนั้นแหละแต่เราก็ทำเครื่องหมายไว้ นะแสดงถึงการนะให้ความสำคัญ กับการนะการละหมาด นะครับเรื่องไงว่าละหมาดนี่หันหน้าไปทางไหนนะ สำคัญด้วยไม่ใช่ว่าสำคัญแค่ให้แค่ละหมาดแล้วกันหันไปทางไหนช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ใช่ นะเขาสนใจแม้กระทั่งรายละเอียดว่าไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยและมันมองไม่เห็นทิศไม่เห็นทางไม่เห็นดาวที่จะมาบอกได้ว่านี่มันเหนือนี่มันใต้ยังไงเสร็จแล้วก็ก็ละหมาดทั้งๆที่อย่างนั้นนั่นแหละเขายังต้องอะไรทำเครื่องหมายเอาไว้ว่าวันนี้คืนนี้พวกเราละหมาดหันหน้าไปทางนี้นะ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้รู้ว่า นะในตอนเช้าจะได้รู้ว่าอะไรเวลาตอนเช้าเนี่ยดวงอาทิตย์มันขึ้นมันจะขึ้นนะไม่เปลี่ยนทิศหรอกดวงอาทิตย์แต่ยังไม่เกียมาว่ามันยังไม่เปลี่ยนทิศมันขึ้นทางทิศตะวันออก เมื่อเขารู้ว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกกิบลัตมันต้องอยู่ทางนี้เอาแล้วเมื่อคืนหันไปทางนี้อ้าวผิดทางแล้ว ทำยังไงล่ะ เก็บ ไม่ต้องทะเลาะกัน นะครับเก็บเรื่องนี้มาเก็บประเด็นนี้มาแล้วก็เอาไปถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าหลังจากที่พวกเขากลับมาเขาก็อะไร ก็ไปถามท่านนบีว่าเนี่ยเราเนี่ยนะ หันหน้าละหมาดไปโดยที่อะไรมันไม่ตรงกิบลัต นะครับนะเอาไปถามท่านนบีนะครับ พอถามแล้วนบีตอบเลยทันทีหรือเปล่านี่นี่ดูดูดูธรรมชาติของอะไรของของหะดีษ นะครับของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะนบีไม่ได้ตอบโพเพะตอบทันทีเลยเพราะว่าอะไร ถ้าตอบทันทีเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นการอะไรนึกเอง เออเองนะครับนะแต่นี่ไงฟาซากาตานบีเงียบ เงียบทำไมล่ะรอวะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอ รอว่าอัลลอฮ์จะให้ตอบกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอย่างไรในเรื่องนี้นะนบีไม่ได้พูดเองว่ามายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮานบีจะไม่พูดออกมาจากอารมณ์ แต่ไอสิ่งที่นบีพูดเนี่ยมันคืออะไรคือวะฮีที่ถูกถูกส่งมา เพราะฉะนั้นในหะดีษนี้บอกว่าอะไรซอฮาบะห์มาถามเสร็จว่าเราละหมาดไม่ตรงกิบลัตเนี่ย นะระหว่างเดินทางเนี่ยละหมาดไม่ตรงกิบลัตอยู่นบีจะว่ายังไงนบีเงียบเนี่ยฟาซากาตะนบีเงียบ นะครับฟาวะอันซะลัลลอฮุตะอาลาและอัลลอฮ์ก็ทรงประทานอายะนี้ลงมา วะลิลลาฮิลมัชริกวัลมักริบฟะไอนะมาตุวัลลูฟะซัมมะวัจฮุลลอฮ์นะครับอายะนี้ก็เลยมาบอกว่าอะไรทั้งทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะเจออะไรเจอกับกิบลัตของอัลลอฮ์เสมอแปลว่าอะไรแปลว่าหันไปทางไหนก็ใช้ได้หมดนะครับในกรณีที่อะไรที่เราไม่รู้นะเราไม่ได้เจตนารู้ว่า กิบลัตอยู่ข้างหน้าเราเจตนากับหลังหันเลย นะหรือหันซ้ายแทนหันขวาแทนไม่ใช่นะในกรณีที่เราไม่รู้เนี่ยก็ให้เราหันไปทางไหนก็ได้ที่เรามั่นใจว่ามันจะใช่กิบลัต นะครับมั่นใจนะว่ามีเหตุที่บอกว่าชี้เหตุที่บ่งชี้ได้ว่ากิบลัตมันน่าจะเป็นทางนี้ก็ให้เราละหมาดไปตามนั้นเสร็จแล้วถ้ามันไม่ถูก ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นบาปไม่ได้ทำให้ละหมาดของเรานั้นเสียแต่อย่างใดนะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่เราได้จากอะไรจากอายะนี้แล้วก็จากคำอธิบายนะครับของอะไรของเหล่าบรรดาอุลามะนะครับอ้าวมาดูอีกนะครับอีกริวายะหนึ่งอีกรายงานหนึ่งนะครับอันจาบิดเหมือนกันนะครับกอละกุนนามารอซูลุลลอฮิศ็อลกุนนามารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีมาซีรอติน ฟีมาซีรินฟะอาซอบัตนากอยมุน นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันบอกว่าอันนี้บอกว่าเราเนี่ยออกไปกับท่านนบี นะครับในการเดินทางครั้งหนึ่งแล้วก็ มาประสบกับเราซึ่งอะไร เมฆ เมฆทำไมล่ะเอามีเมฆแล้วมันจะเดือดร้อนอะไรนะครับก็สมัยก่อนเขาไม่มีอะไรนะไม่มีเข็มทิศนะ เขาใช้ดูอะไรใช้ดูดวงดาวเอา เขาไม่มีมือถือนะเขาไม่ได้มีแอปมาเปิดแบบยุคยุคเรานี่นะครับเขาอะไรเขาไม่มีอุปกรณ์นะครับที่จะมาช่วยเขาใช้อะไรเขาดูดวงดาว นะดวงดาวบนฟ้าดูดวงเดือน นะครับดูดวงดาวนะถ้าเป็นกลางคืนถ้าเป็นกลางวันก็ดูอะไรดูดวงตะวันแทน นะครับเพราะฉะนั้นแม้แต่ตอนกลางคืนเนี่ยนะเราซอฮาบะห์บอกว่าพวกเรานี่มาประสบกับความกับเมฆที่มันนะมันมาบังบังหมดเลยมีแต่เมฆ มาเหมือนฝนมามืดฟ้ามืดไปหมดเลยฝนมาตอนกลางคืน นะมองดวงดาวนี่ไม่เห็นเลย นะครับแล้วยังไงล่ะ ฟะตะฮัยยัรนาฟักตะลัฟนาฟิลกิบลาพวกเราก็อะไรก็ สับสน นะครับแล้วก็พวกเราก็ขัดแย้งกันในเรื่องของกิบลาฟะซอลลากุลลุนมินนาอะลาฮัดดะ แปลว่าอะไร ดังนั้นเมื่อต่างคนต่างฝ่ายต่างก็เถียงกันว่ากิบลัตมันน่าจะทางนั้นกิบลัตมันน่าจะทางนี้นะครับก็อะไรก็เลยบอกว่าแต่แต่ละแต่ละคนก็หันหน้าตามที่คนน่ะคิดเลยใครคิดว่ากิบลัตอยู่ทางไหนหันไปเลย นะครับเสร็จแล้วก็อะไรเสร็จแล้วก็ นะรอจนเช้าแล้วก็รู้ว่าอะไรมีมีผิดมีถูกเสร็จแล้วมันจะยังไงพี่น้องเวลาหมดพอดีนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับตอนหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าสุดท้ายแล้วริวายะนี้จะไปจบยังไงสำหรับวันนี้จากลากันโดยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.